สวัสดีครับ ผมปอน นายปัณณรุจน์ กิตติจริยารุจน์ นักศึกษาปวส การโรงแรมหลักสูตรทวิภาคีครับ ก็ช่วงที่ได้เข้าตอนปีหนึ่งนะครับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการชงเครื่องดื่ม แล้วก็ได้รู้ทักษะเกี่ยวกับงานบริการบริการลูกค้า เพื่อนำไปต่อยอดสู่สถานประกอบการของโรงแรมครับ พอได้ขึ้นปี 2 นะครับ ก็ได้มาเริ่มฝึกที่สถานประกอบการที่โรงแรม Centara Grand at Central Plaza Ladprao กรุงเทพนะครับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการชงเครื่องดื่ม ทักษะการบริการลูกค้า แล้วก็ได้ทักษะเกี่ยวกับการพูดด้านภาษา ได้พูดคุยกับลูกค้าต่างชาติ หลักสูตรทวิภาคีการโรงแรมตอบโจทย์ในการทำงานของผมมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะศศิชาบุญชูค่ะ เป็น F&B Admin นะคะ Manager ค่ะ น้องๆที่เรียนในหลักสูตรของทวิภาคีอะค่ะ อย่างน้องปอนเนี่ยเขาก็จะมีระยะการฝึกงานเนี่ยค่อนข้าง นานกว่าเด็กจากสถาบันอื่นๆ ก็จะมีโอกาสในการฝึกงานในหลายๆส่วนของไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารall day dining แล้วก็ในส่วนของบาร์แล้วก็ในส่วนของงานจัดเลี้ยง หรือว่าในบางครั้งก็มีโอกาสในไปฝึกงานในส่วนของห้องอาหารอื่นๆเช่นกันนะคะ น้องๆที่นี่เนี่ยจะได้ฝึกงานจากการทำงานจริง การให้บริการลูกค้าจริง เริ่มจากตั้งแต่การเตรียมของก่อนเปิดร้านอาหาร แล้วก็การให้บริการลูกค้านะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆนะคะถ้ายัง ตัดสินใจอยู่หรือว่าที่กำลังมองหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในส่วนของแผนกอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ไม่ได้ยากแล้วก็ ไม่ได้มีความซับซ้อนอย่างที่คิด ถึงแม้ว่าอาจจะมีเหนื่อยไปบ้าง แต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนรู้ไว้ว่า ทุกวันที่ได้ทำงานนะคะมันเป็นประสบการณ์จริงที่นอกเหนือจากในห้องเรียน แล้วก็สามารถทำได้จริง สามารถนำไปหารายได้ได้จริงในอนาคตค่ะ